นายธีรพัฒน์ นาวายน ระดับชั้น ปวส 1/1 ช่างยนต์ รหัสนักศึกษา 64301010010 ของวาล์วควบคุมทิศทางแต่ละส่วน จากภาพตัวอย่างด้านบนของวาล์วควบคุมทิศทางแบบ 2/2 ปกติปิด สามารถแปลงเป็นสัญลักษณ์ได้ดังรูป เราสามารถดูแยกทีละส่วนกัน ตั้งแต่ส่วนควบคุมฝั่ง AV และส่วนกำหนดทิศทางการไหลของลม ส่วนควบคุมการทำงานของวิธีการทำงานของสเปลทั้งฝั่ง A และ B มีอุปกรณ์ให้เลือกใช้งานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นควบคุมด้วยมือหรือเท้า หรือควบคุมด้วยไฟฟ้า ควบคุมด้วยกลไก และอื่นๆอีกมากมาย ในบทความนี้เรามาดูตัวอย่างสัญลักษณ์ที่มักพบเห็นได้บนวาล์วควบคุมทิศทางกันครับ สัญลักษณ์การทำงาน ควบคุมด้วยมือ เช่น สวิตช์แบบกด ควบคุมด้วยเท้า เช่น สวิตช์เหยียบ ควบคุมด้วยกลไก เช่น สปริง ควบคุมด้วยลมอัด เช่น ควบคุมด้วยไฟฟ้า เช่น โซลีนอยด์ สัญลักษณ์วาล์ว ตัวอย่างที่ 1 วาล์วควบคุมทิศทาง 2/2 ตัวอย่างที่ 2 วาล์วควบคุมทิศทาง 3/2 ตัวอย่างที่ 3 วาล์วควบคุมทิศทาง 4/2 ตัวอย่างที่ 4 วาล์วควบคุมทิศทาง 5/2 ตัวอย่างที่ 5 วาล์วควบคุมทิศทาง 5/3